ครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ พามาเบิ่งนะครับ ที่รับฝากผสมควายนะครับ นี่ ของผมเองนะครับ นี่ ก็เอาควายมาฝากผสมนะครับ ควายบ้านนะครับ สามโตนะครับ นี่ก็มาใหม่นะครับ เพิ่งมามื้อเช้านะครับ นี่ก็มีลูกมานำนะครับ มื้อนี้ ลูกเก้าเจริญนะครับ จักชื่อว่าหยัง มารับฝากผสมนะครับ ดูแลให้นะครับ เป็นอย่างดีนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับ เรื่องอาหาร มีทั้งฟาง มีทั้งข้าวโพดนะครับ นี่ เขียวปี๋นะครับ นี่ แซ่บหลาย นี่นะครับ ข้าวโพด ก็มีที่อยู่ให้นะครับ อันนี้เปิดโล่งนะครับ นี่ มีกำแพงนะครับ บ่ต้องย้านนะครับ มีกำแพงรั้วนะครับ นี่ ข้างหลังนะครับ ก็จะมีสระนะครับ นี่ มีสระ มีป่าหญ้านะครับ สำหรับให้งัวควายนะครับ ที่มาฝากผสมครับ เขาเดินเล่นนะครับ เขาจะได้บ่เครียดนะครับ นี่ก็จัดไปสเปียร์เลยนะครับ หมดมื้อนะครับ บ่ได้นับนะครับ บ่ต่ำกว่า 14 15 เทื่อนะครับ กินนอน กินนอนนะครับ กินนอน กินนอน เบิดมื้อ ปล่อยเขาพากันย่างเล่นนะครับ มื้ออื่นเช้าเขาก็ตอกกันใหม่นะครับ นี่ นี่ละ นี่ครับ บ่ต้องห่วงนะครับ ผมดูแลงัวควายท่านเป็นอย่างดีนะครับ นี่ สำหรับผู้ที่อยากฝากผสมนะครับ จับสัตว์ยากนะครับ มาเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้าเพชรนี่นะครับ นี่ก็สูงอยู่ 105 เมื่อวานนี้วัดได้ 155 นะครับ เนื้อหนังมังสาดีครับ คอตันนะครับ ดักมะนาวตัดนะครับ ตูดมะนาวตัด กินเฟียงต่อมันก็จือครับ ให้กินแบบบ่เสียดายนะครับ นี่ มาอยู่นำผมนะครับ อ้วนพีทุกตัวนะครับ นี่ แซ่บบ่อีหล่ะ ครับ สำหรับท่านที่อยากฝากผสมนะครับ มีราคาที่ ราคาบ่แพงนะครับ ค่าดูแลวันละ 100 บาทนะครับ ไอ้ตัวนี้เขาจะเอามาไว้นะครับ 5 วันนะครับ นี่ 5 มื้อนะครับ 5 มื้อ 2,500 นะครับ ค่าผสม 2,000 นะครับ ค่าดูแล 500 นะครับ ไอ้พวกนี้นะครับ 5,000 นะครับ ค่าอาหารนะครับ 5,000 นะครับ 50 วันนะครับ วันละ 100 วันละ 100 โอเคครับ สนใจติดต่อนะครับ สอบถามได้นะครับ ไปแล้วนะครับ เจ้าเพชรสายตะกูนะครับ นี่ครับ ตูดมะนาวตัดนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตูดมะนาวตัด โอเคครับ สวัสดีครับ